จนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งหาสาเหตุรถโดยสารทัศนศึกษาจากจังหวัดบึงกาฬเกิดอุบัติเหตุนะคะจนมีผู้เสียชีวิตล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 19 คนบนถนนสาย 304 ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะล่าสุดปลัดกระทรวงคมนาคมก็ได้ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะคะติดตามจากคุณอัฟนันอับดุลเลาะห์รายงานสดจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะคุณอัฟนันคะ
คุณพึ่งนภาครับในจุดเกิดเหตุเวลานี้นะครับมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับโดยล่าสุดนะครับทางตำรวจนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะครับส่วนตัวรถที่เกิดเหตุนั้นถูกเคลื่อนย้ายไปที่สถานีตำรวจตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาแล้วครับ หลังกู้รถโดยสารของบริษัทชาตรีทราเวลจำกัดนะครับคันเกิดเหตุได้แล้วเจ้าหน้าที่ได้ลากรถโดยสารจากจุดเกิดเหตุบนถนน 304 ไปไว้ที่สภ.วังขอนแดงเพื่อตรวจสอบแล้วก็เก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมครับ ความเสียหายที่ปรากฏกับรถโดยสารคันนี้พอจะสะท้อนความเร็วของรถที่ลงมาจากเขาได้อย่างดีนะครับสภาพด้านหน้ารถเสียหายไม่มีชิ้นดีครับขณะที่หลังคารถหลุดออกจากตัวรถ แบรีเออร์อยู่ในสภาพพังเสียหายเช่นกันครับล้มไปข้างทางและมีรอยครูดระยะทางประมาณ50 เมตรครับเจ้าหน้าที่ระบุว่าเป็นจุดที่รถเข้าไปชนก่อนจะถลายตกลงไปข้างทางและพลิกคว่ำ หลังเกิดเหตุญาติผู้เสียชีวิตเดินทางมาที่เกิดเหตุเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อทางศาสนาครับโดยหนึ่งในญาติที่สูญเสียภรรยาระบุว่าเพิ่งได้คุยกับภรรยาก่อนเกิดเหตุ1 วันซึ่ง มีการโทรศัพท์กันเพื่อขอเงินจะเดินทางมาทัศนศึกษาครับ โครงการอะไรที่เขาจะไปดูงาน
ผมก็ไม่รู้จะเขาจะเป็นโครงการของพวกอสมไปดูงานที่ระยองเขาว่างั้นน่ะเห็นแฟนโทรมาเนาะว่าจะไปดูงาน โทรมาเมื่อวานเนี่ย จะไปดูงานที่ระยอง
กี่วันครับ
เพราะว่า25 ถึง 27กลับนี่แหละยันแฟนก็พูด
สีเหลืองดำเป็นสะท้อนแสงตลอดแนวทั้ง เพื่อป้องกันไว้ก่อนว่าตรงเนี้ยมันถ้าเป็นเหลืองดำตลอดแนวตีแบบตีอย่างนี้นะ
รองปลัดกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับเพื่อดูประเด็นการสอบสวนการดูแลผู้บาดเจ็บส่วนในระยะยาวนะครับก็จะให้ความสำคัญกับการออกแบบถนนสาย 304 เพราะที่ผ่านมามีอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับต้องดูมาตรการความปลอดภัยว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อได้ครับ
คืออยากจะให้มีในมาตรการระยะสั้นก็คือมีการ ตีเส้น รวมถึงเรื่องของการทาสี เพื่อจะเป็นการป้องปรามนะครับสะท้อนแสงตลอดแนวหลักการโค้งทั้งหมดนะครับในช่วง3 กิโลเมตรนี้นะครับให้สามารถเตือนสำหรับคนผู้ที่ขับขี่ในระยะเวลากลางคืนได้นะครับ กระตุ้นในเรื่องของ การขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับอันนี้ก็คืออยากจะให้แก้ไขเรื่องนี้ก่อนนะครับ
รองปลัดกระทรวงคมนาคมยืนยันครับว่าจากการตรวจสอบพบว่ารถโดยสารคันเกิดเหตุมีประกันทั้งภาคบังคับและภาคสมัครใจซึ่งจะทำให้การเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตได้เพิ่มจากมาตรการทั่วไปครับ คุณผู้ชมคุณพึ่งนภาครับที่เกิดเหตุในเวลานี้นะครับยังมีความเคลื่อนไหวเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจนะครับยังคงเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะประกอบสำนวนคดีต่อไปครับ
ขอบคุณคุณอัฟนันค่ะ